สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 343 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมดนะคะ เกือบ 50 ถึง 60 รายการเลยนะคะ น้องจะเปิดแบ่งปันเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาทนะคะ เริ่มต้นนะคะที่ 300 บาทนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับหน้าเหรียญพระได้เลยนะคะ มีทั้งงานลงยางานหน้ากากนะคะ แล้วก็มีกล่องกำมะหยี่นะคะ มีหลากหลายราคานะคะ ก็เดี๋ยวลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจยังไงนะคะ ก็โทรมาปิดหรือว่าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวน้องส่งให้ได้เลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวินนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เหรียญหลวงปู่เวินนะคะ มหาบารมีหลวงปู่เวินปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาท รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญรุ่นนารายจักรนะคะ เหรียญรุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่ 2 นะคะ ปีพศ 2567 นะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ เดี๋ยวทุกๆองค์น้องจะแจ้งราคาให้นะคะ น้องจะแจ้งราคาให้ทุกองค์เลยนะคะ เพราะว่าราคาจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ พี่ๆก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ดูหน้าหลวงพ่อคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคล 79 ปีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 ราคา 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองวิหารนะคะ พระอาจารย์ พระอาจารย์ เดี๋ยวนะ พระอาจารย์ดิเรก พระอาจารย์เหล็กนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ เหรียญอาจารย์เหล็กนะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาท รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระอาจารย์สุริยันนะคะ เหรียญพระอาจารย์สุริยันเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ วัดป่าวังน้ำเย็น ปี 2557 นะคะ ปี 2557 นะคะ เหรียญนี้ 10 ปีเลยนะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ ราคา 300 บาทเหมือนกันนะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ราคาเหรียญละ 300 บาทนะคะ ปี พ.ศ. 2483 นะคะ ปี พ.ศ. 2483 นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงนะ ด้านหลังเขียน 2513 ด้านหน้า <coughs> นี่นะคะ มีคำว่าแดงนะคะ มีคำว่าแดง รายการที่ 6 นะ องค์นี้ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ เหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ พระอาจารย์สุริยันนะคะ เหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ เป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นรายการที่ 7 นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ ราคาเหรียญละ 300 บาท รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลารายการที่ 8 นะคะ ชื่อรุ่นพันพันล้านนะคะ ปี 2566 นะคะ ชื่อรุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลารายการที่ 9 นะคะ ด้านหลังเขียนด้านหลังนะคะ หลวงปู่มหาศิลาปี 2562 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ ชื่อรุ่นเหนือดวงนะคะ ชื่อรุ่นเหนือดวงรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ เหรียญเสมาสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ เสมาสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 เป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลารายการที่ 11 นะคะ ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท ปิดคู่น้องลดให้ 100 บาทเลยนะคะ แถมส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ทุกรายการนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญทรงพัดยศนะคะ เป็นเหรียญทรงพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ ราคาองค์นี้ 300 บาทนะคะ ราคาองค์นี้ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นพันพันล้านนะคะ เนื้อผิวทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเหรียญละ 300 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญเสมานะคะ พระอาจารย์สุริยันนะคะ เหรียญเสมารุ่นเจ้าสัวสมปรารถนานะคะ พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ปี 2564 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ปี 2564 พระอาจารย์สุริยัน องค์นี้ราคา 300 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ราคาที่ 300 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลารายการที่ 15 นะคะ อันนี้เป็นหน้าแบบน่าจะเป็นรุ่นเก่านะคะ ปี 2564 นะคะ ปี 2564 นะคะ เขียนว่ารุ่นแรกนะคะ เขียนว่ารุ่นแรกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นพระอาจารย์ต้อมนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ เป็นเหรียญทรงเสมานะคะ เป็นเหรียญทรงเสมาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ 17 ด้านหลังเขียนว่ารวยหมื่นล้าน สมปรารถนาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ปี 2564 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญสาริกานะคะ เป็นเหรียญสาริกาด้านบนเขียนสิริจันโท ปี 2565 นะคะ เหรียญสาริกาวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นนกคู่นะคะ เป็นสาริกาคู่แบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ราคาเหรียญละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่ 19 นะคะ องค์นี้ใส่กรอบสีทองสวยๆเลยนะคะ เหรียญเหนือดวงนะคะ ปี 2562 นะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้รายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ ราคาองค์ละ 350 บาทนะคะ เหรียญเหนือดวงใส่กรอบสีทอง ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้ราคา 350 บาท เมตตามหานิยม วัดบ้านไร่นะคะ 2536 นะคะ นครราชสีมา องค์นี้นะคะ รายการที่ 20 องค์ละ 350 บาทนะคะ เจริญพรบนหลวงพ่อคูณ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ เป็นโรงยาไร่สีนะคะ เป็นเหรียญโรงยาไร่สีเนื้ออัปปาก้ารุ่นเงินล้านนะคะ ปี 2567 นะคะ ราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละ 500 บาทนะคะ มีฝั่งพลอยมาด้วยนะคะ มีฝั่งพลอยสีเขียวมาด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เหรียญเหนือดวงโรงยาสีเหลืองหน้ากากสีทองนะคะ เหรียญเหนือดวงโรงยาสีเหลืองหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ปี 2562 นะคะ ปี 2562 รายการที่ 22 องค์นี้ราคา 600 บาทนะคะ องค์นี้ราคา 600 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนนะคะ หน้ากากทอง เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลายืนหน้ากากทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 23 ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 เหรียญรุ่นดวงนาคานะคะ ลงยาสีน้ำเงินลงยาจีวร หลวงปู่เวินนะคะ หลวงปู่เวินนะคะ ด้านหลังเป็นพญานาค ขดกันเป็นเลข 8 แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ราคา 400 บาทนะคะ องค์นี้ราคา 400 บาท เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงโรงยาแดงนะคะ เหรียญเหนือดวงโรงยาแดง รายการที่ 25 นะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาท รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ น่าจะเป็นวัดท้ายน้ำนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ ปีพศ 2566 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้รายการที่ 26 ราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญอาจารย์อนุสรณ์นะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เป็นบล็อกแกะมือนะคะ ลงยาหลายสีเลยนะคะ องค์นี้นะคะน้องคิดราคาพิเศษให้ที่ 400 บาทนะคะ คิดราคาพิเศษให้ที่องค์ละ 400 บาทนะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญเหนือดวง 2 นะคะ ต่อโค้ดนำเลิกนะคะ เหรียญเหนือดวง 2 ต่อโค้ดนำเลิกนะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ปีพศ 2567 วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ รายการที่ 28 นะคะ ราคาองค์ละ 600 บาทนะคะ ราคาองค์นี้องค์ละ 600 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ลงยาแดงลงยาจีวรนะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ลงยาแดงลงยาจีวรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2564 นะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาท รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่ 31 นะคะ ปีพศ 2562 นะคะ ลงยาสีแดง องค์นี้ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เหรียญเหนือดวงลงยาแดงนะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หน้ากากสีทองนะคะ เป็นเหรียญเสมาหน้ากากสีทอง รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ องค์นี้ราคา 400 บาทนะคะ องค์นี้ราคา 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นสาริกาลิ้นทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 33 ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาท รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นเหรียญเหนือดวงลงยาแดง ลงยาสีเหลืองนะคะ เหรียญเหนือดวงลงยาสีเหลืองนะคะ องค์นี้นะคะ ปีพศ 2562 นะคะ เหนือดวงลงยาเหลืองนะคะ ราคา 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นสาริกานะคะ เป็นเหรียญสาริกาหน้ากากสีทองนะคะ ปี 2565 นะคะ ด้านหลังเป็นสาริกานะคะ สาริกาหน้ากากทองนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ องค์นี้รายการที่ 35 ราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เหรียญสาริกานะคะ ด้านหน้าเขียนสิริจันโท ปีพศ 2565 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาท รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวออกสีดำนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวออกสีดำหน้ากากทองนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญสาริกานะคะ เป็นเหรียญสาริการายการที่ 38 นะคะ องค์นี้ราคา 400 บาทนะคะ องค์นี้ราคา 400 บาทนะคะ เหรียญสาริกานะคะ หน้ากากทอง ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่นิ่มนะคะ องค์นี้ราคา 400 บาทเหมือนกันนะคะ มหาเมตตามหานิยมนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ 40 นะคะ ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ด้านหลังเป็นไก่เขียนปู่ศิลาเสกนะคะ องค์นี้รายการที่ 40 ลงยาสีน้ำเงินราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ ลงยาสีม่วงราคา 400 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงปู่มหาศิลาเสกนะคะ เหรียญโชคดีหลวงปู่มหาศิลาเสกนะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นลงยาสีฟ้านะคะ เป็นลงยาสีฟ้านะคะ เหรียญโชคดีนะคะ รวยรวยล้านล้านนะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่ 42 นะคะ 400 บาท ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ลงยาราชาวดีสี่สีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นลงยาพื้นน้ำเงินนะคะ ด้านหลังเขียนรวยสมปรารถนานะคะ รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นลงยาแดงนะคะ เป็นลงยาสีแดงนะคะ ราคา 400 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญลงยาสีแดงนะคะ ด้านหลังก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ 400 บาท ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 เป็นลงยาพื้นเขียวนะคะ เป็นลงยาราชาวดีพื้นเขียวขอบแดงนะคะ โบน้ำเงิน ลงยาจีวรนะคะ องค์นี้รายการที่ 45 นะคะ ราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 ลงยาสีเขียวนะคะ เป็นกรอบใสนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ ขอบแดงโบน้ำเงินนะคะ ลงยาจีวรนะคะ องค์นี้รายการที่ 46 นะคะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ปิดคู่น้องลดให้ราคา 1 ปิดคู่ลดให้ 100 บาทนะคะ ทุกคู่นะคะ มีส่วนลดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 เป็นลงยาสีแดงขอบสีน้ำเงินนะคะ โบสีเขียว ลงยาจีวรนะคะ องค์นี้นะคะ ตัวหนังสืออักขระคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ เป็นรายการที่ 47 ราคา 400 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 ลงยาพื้นเขียวนะคะ ขอบแดงลงยาโบน้ำเงินนะคะ ราคา 400 บาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละ 400 บาทเหมือนกันนะคะ ดูไม่ทันยังไงนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่แอดไลน์เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นลงยาสีน้ำเงินนะคะ ลงยาสีน้ำเงินรายการที่ 49 นะคะ องค์นี้โบสีแดงขอบสีเขียวนะคะ รายการที่ 49 นะคะ รวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นเหนือดวงนะคะ เป็นล็อกเก็ตเหนือดวง อีกด้านหนึ่งเป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ ราคาองค์ละ 800 บาทนะคะ ราคาองค์ละ 800 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ ราคา 800 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 51 นะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ เป็นเหรียญรวยทันใจนะคะ เหรียญรวยทันใจหลวงปู่มหาศิลานะคะ สิริจันโท เหรียญเสมารวยทันใจนะคะ เป็นงานชุบสามสีนะคะ เป็นงานชุบสามสีแบบนี้เลยนะคะ หรือเรียกกันว่า 3K 3 กษัตริย์เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 51 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 51 นะคะ นี่นะคะ เขียนตัวยันอักขระด้านหลังนะคะ รวยรวยล้านล้านเงินทองลงยาชุบ เอ้ย เป็นงานชุบสามสีนะคะ เป็นงานชุบสามสีนะคะ สวยๆเลยนะคะ ราคาเหรียญละ 600 บาทนะคะ ราคาเหรียญละ 600 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 51 นะคะ ต่อไปรายการที่ 52 นะคะ รายการที่ 52 นะคะ เป็นเหรียญ เขียนว่า อ้าว น่าจะใส่กล่องผิดนะ น่าจะใส่กล่องผิดนะคะ องค์นี้ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ อันนี้น่าจะร้อยเอ็ดหรืออะไรสักอย่างนะ ตอนก่อนเคยมีตัวหนังสือเขียนไว้นะคะ แต่นี้จะเป็นหลังเรียบมีรอยจานนะคะ ตอกโค้ดนะคะ ตอกโค้ด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตอกโค้ด 9 ตัวมีรอยจานนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะ ราคาองค์ละขอที่ 800 บาทนะคะ เหรียญนี้น้องขอที่ 800 บาทนะคะ ดูความสวยใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้ขอที่ 800 บาท เป็นงานไม่ตัดปีกหลังเรียบมีรอยจานนะคะ รอยจานเต็มมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหากล่องให้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 53 นะคะ รายการที่ 53 บอกเลยว่าเหรียญนี้สวยมาก เขียนว่าอายุวัฒนมงคล 78 ปีนะคะ หลวงปู่มหาศิลาธรรมอุทยานนะคะ องค์นี้พร้อมกล่องกำมะหยี่เลยนะคะ มีแค่องค์เดียวเองนะ มีแค่องค์เดียวเองนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ หน้าหลวงปู่สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังโอ้โหลงยาหน้าหลังด้วยนะคะ ลงยาหน้าหลังด้วยนะคะ สวยๆเลยนะ ปี 2565 นะคะ รวยๆล้านล้านธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลงยาเต็มลงยาสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาขอที่ 800 บาทนะคะ ขอที่เหรียญละ 800 บาท รายการที่ 53 นะคะ ต่อไปรายการที่54นะคะ รายการที่54เป็นเสมารวยทันใจนะคะ เสมารวยทันใจนะคะ รายการที่54หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังนะคะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะคมๆสวยๆเลยนะคะ รวยทันใจหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่54นะคะลงยาเต็มหน้ากากด้วยนะคะ เป็นงานหน้ากากด้วยนะคะ องค์นี้น้องขอที่800บาทนะคะลงยาสีเขียวนะคะ หน้ากากสีทองนะคะลงยาสีเขียวหน้ากากสีทองขอที่800บาท รายการที่54นะคะ ต่อไปรายการที่55นะคะ รายการที่55องค์นี้นะคะ องค์นี้จมูกแตะนะ ขอพี่ๆที่รับได้น้องลดให้เลยทันที100บาทนะคะ เอาไปที่700บาทนะคะ เอาไปที่700บาทนะคะ องค์นี้นะคะลงยาแดงแต่บอกเลยว่าสวยนะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเสมารวยทันใจนะคะ เอาไปที่700บาทนะคะ จมูกแตะนะคะ บอกไว้ก่อนนะ องค์นี้จมูกแตะนะ น้องขอที่700บาทนะคะ แต่สวยนะพี่สวยเลยนะคะ รุ่นนี้นะ รายการที่55นะคะ ต่อไปรายการที่56นะคะ รายการที่56นะคะ เป็นงานชุบนะพี่เป็นงานเหรียญชุบนะคะ เหรียญชุบทองเอ้ยชุบเงินนะคะ เป็นเหรียญชุบเงินด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อโค้ดรวย2ครั้งนะคะ รายการที่56นะคะ600บาทนะคะ เป็นงานลงยาเต็มระบบเลยนะคะ เป็นงานลงยาเต็มระบบเลยนะคะ นี่นะคะ ดูความแบบว่าลงยาของเขานะสวยๆเลยนะคะ ลงยาเต็มระบบแบบนี้นะคะ ขอที่600บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโรงยาแดงนะคะ เป็นโรงยาแดงนะคะ ขอ600บาทเหมือนกันนะคะ ขอราคา600บาทเหมือนกันนะคะ มียาเขียวยาแดงนะคะ พี่ๆลองเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พี่ๆลองเลือกได้เลยนะคะ ชอบใจลงยาสีไหนนะคะ แต่สีแดงนี่ก็แดงแรงฤทธิ์ดีจังเลยนะ มีแค่อย่างละเหรียญเท่านั้นนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้เจอแค่อย่างละเหรียญเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าหาเจออีกก็จะเอามาเปิดอีกนะ ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้อะ เป็นเพราะว่ารุ่นนี้มาเหมือนแบบว่าชุดเนี้ยได้เหมามาแพงเลยนะพี่เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้น้องขอที่ราคา600บาทนะคะ องค์นี้น้องขอที่ราคา600บาทนะคะ เป็นรายการที่ 57 นะคะ รายการที่ 57 นะคะ 600 บาท ต่อไปรายการที่ 58 นะคะ รายการที่ 58 นะคะ เป็นรวยล้านล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ รวยรวยล้านล้าน 2563 นะคะ เหรียญนั่งพาน ฤทธานุภาพพญาสุรินทร์นะคะ องค์นี้รายการที่ 58 นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะ องค์นี้น้องขอที่ราคา 500 บาทนะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมเลยนะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่เดิมเลยนะคะ ขอที่ 500 บาทนะ ก็ถ้าพี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว EP หน้านะคะ เรายังมีพระราคาหลักร้อยทั้ง EP เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเอามาเปิดแบ่งปัน เปิดให้พี่ๆได้รับดูรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ